สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บถั่วเก็บผักนะคะ วันนี้เพราะว่ามันเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะเก็บเอาไป ลวกแล้วก็จะแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆส่วนยาวๆอย่างนี้เย็นนี้ก็จะเอาไปตำนะคะตำถั่วเนาะ เห็นไหมคะ ก็ เขาก็เยอะอยู่นะคะเยอะอยู่ เห็นไหมคะ แสงแดดหมดแล้วเนาะ ไม่มีแสงแล้วนะคะเพื่อนแสงแสงหมดนะคะ บ่ายกว่าๆแล้วก็ แสงไม่ค่อยมีแล้วแสงอาทิตย์หมดนะคะ ดูถั่วนะคะ ไม่คิดว่าปีนี้จะได้กินนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเขา เป็นให้นะคะเพื่อนๆ ธรรมดานี่จะไม่เป็นเลยนะคะถั่วฝักยาวนะคะแต่ปีนี้ได้กินนะคะเพื่อนๆเขาก็จะยาวขึ้นนะคะ ยาวขึ้นไปที่ต้นแอปเปิลเลยนะคะเพื่อนถึงนู่นเลยนะคะ ถึงถึงเห็นไหมตรงนั้นเลย ต้องปีนขึ้นไปเอานะคะ ยาวยาวถึงต้นแอปเปิลเลย เดี๋ยวนี้ก็ เก็บถั่วนะคะวันนี้เก็บถั่วค่ะ ดูนะคะ ดูผักดูอะไรของยายนะคะ มาดูแปลงผักกัน ส่วนอันนี้ก็คือยังจะไม่ได้เก็บนะคะเพื่อน เมื่อวานก็เก็บไปให้เพื่อนนะคะผักมังกรนะคะ เออหรือว่าสวิสสวิตชาร์ตนะคะ ภาษาอังกฤษเนาะ เขาก็จะเป็นผักสีแดงอย่างนี้นะคะ สีแดง สีแดงสีส้มสีชมพูนะคะเขามีหลายสีนะคะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะงาม ดูใบเขานะคะดูใบดูยอดนะคะ จะงามมากเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นสีเขียวนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งเป็นสีเขียวเนาะ อันนี้ก็คือถั่วนะคะอันนี้ไม่รู้ถั่วอะไรนะคะเขาจะมีดอกสี สีส้มนะคะ เห็นเป็นฝักเล็กๆออกมานะคะ ยังไม่เคยเห็นไหมคะนี่ไง ฝักเขาเล็กๆนะคะ เนี่ย เล็กๆนะคะ นี่คือใหญ่ไม่ทันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็หนาวแล้วนะคะเพื่อน สิ้นเดือนนี้ก็คือหนาวเลยนะคะเพื่อนก็คือ จะโตไม่ทันนะคะเขาจะโตไม่ทันอยู่แล้ว ต้นอันนี้ ดูสิลมพัดนะคะเพื่อนลมพัดเขาก็ เดี๋ยวต้องหาอะไรมามัดนะคะมัดไว้ ผักอันนี้คือออกออก ออกเอ่อถ่าย <laughs> ถ่ายบ่อยมาก อันนี้เป็นสีชมพูนะคะ เพื่อนดูนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพู อันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้ม แล้วก็อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือสีส้มนะคะ อันนี้ก็สีส้มนะคะ สองต้นนี้เป็นสีส้มนะคะ มีสีชมพู สีส้ม นี่ก็ ส้มอยู่ แต่ไม่ส้มเท่าไหร่ แต่ว่า ตรงนี้ จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดง แดงมากๆเลย แดง ดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นสีเขียวนะคะเพื่อน เขียวแล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่นะคะ ใบเขาจะใหญ่มากเลย อันนี้คือสีส้ม เดี๋ยวเราก็มาดูถั่วกันนะคะ อันนี้ก็คือต้นสีเขียวนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บถั่วกันค่ะเพื่อนๆ มาเก็บถั่วนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวให้ดูแอปเปิลก่อน ต้นนี้คือแอปเปิลสีเขียวนะคะ ไม่ค่อยเห็นลูกใบมันจะเยอะเนาะ ปีนี้แอปเปิลไม่งามเลย ส่วน ต้นนี้ เป็นแอปเปิลสีแดงนะคะ ก็ไม่งามเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีแมลงเจาะนะคะ มีแมลงมีหนอนมากินนะคะ ลูกนี้งามอยู่ แอปเปิลสีแดงนะคะ มีมีลูกนี้แหละที่ว่าสวยนะคะ ลูกอื่นๆก็ไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆ อ่ะเราจะมาเก็บถั่วกันนะคะ ให้ดูถั่ว อันนี้เป็นถั่ว อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ คือ ต้นเขาก็จะ ไม่สูงเลย แต่ว่าดกนะคะ ดกมาก ดูความดกของเขานะคะ เพื่อนๆ ดกมากเลย แล้วก็ ฝักก็งามนะคะ งามเลยนะคะ เพื่อนๆงามเลย ฝักงามเลย วันนี้ยังได้ให้ชมสวนนะคะ เพื่อนๆ ถอนต้นนี้ทิ้งก่อน ก็ มาชมตรงนี้อีกนะคะ อันนี้ก็ดก อันนี้ดกมากเลยตรงนี้ งามด้วย เราเด็ดเลย อันนี้เราจะเด็ดเลยนะคะ เก็บไปเลย โอ้ยตายแล้ว ขึ้นมาทั้งพวงนะคะเพื่อนๆ เด็ดมือเดียวนี่ไม่ได้เนาะ ต้องเด็ดสองมือนะคะ เด็ดลำบาก เดี๋ยว ดูนะคะ เขาก็โอเคนะ ใช้ได้เลยลูก ลูกเขาก็งามดีนะคะเพื่อนๆ เราจะวางไว้ก่อนนะ เขาก็ลูกใหญ่ดีนะ แต่ถั่วถั่วชนิดนั้นอ่ะเอ่อถั่วเป็นเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราเลยนะ ยาวเดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปตำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือสควอตนะคะ หรือว่าบวบนะคะ บวบสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็เด็ดไปแล้วสามลูกนะคะ คือมันเป็นลูกใหญ่ถ้าเกิดเอาไว้เยอะๆเขาก็จะไม่โตนะคะเพื่อนๆก็ ก็เลยเด็ดนะคะ มาดูฝั่งนี้ เขาดกมากเลยนะคะ ต้นนี้ต้นนี้จะดกมากๆเลย เด็ดไปแล้วสามลูกก็ยังมีลูกเล็กลูกน้อยอีกเยอะนะคะ เมื่อวานก็ลมพัดเขาเนาะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็มีอีก อันนี้เป็นบวบแบบสีเขียวนะคะ ปีนี้ไม่งามนะคะเพื่อนๆลูก ลูกเขาไม่งามเลยปีนี้ดูนะคะ ไม่ค่อยงามนะคะ บวบสีเขียว อันนี้คือต้นกระเทียมนะคะเพื่อนๆ กระเทียมนะคะ ดูนะคะ ต้นกระเทียม ดูสควอตลูกนี้นะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยค่ะ ดูสควอตลูกนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ